เพื่อนรู้ไหมว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณมีเป็นสมบัติที่สำคัญที่สุดคือมีแต่คนไม่รู้รู้ไหมนี่ดรนโปเลียนฮิลนะดรนโปเลียนฮิลเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องความสำเร็จที่ดังที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยนะครับตั้งแต่สมัยเกือบร้อยปีที่แล้วนะครับเขาค้นคว้าวิจัยเรื่องของคนสำเร็จมาแล้วสรุปเรื่องนี้มานะจำไว้ความคิดคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดที่คนคนหนึ่งจะมีดรนโปเลียนฮิลพูดทำไมเขาพูดคำนี้ความคิดคนส่วนใหญ่ไม่เคยมีความคิดของตัวเองแต่คนไม่รู้ตัวหรอกแต่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเป็นเจ้าของความคิดตัวเองปล่อยให้คนอื่นเตะไปเตะมาเหมือนลูกฟุตบอลทำไมรู้ป่ะเกิดมาเดี๋ยวคนโน้นก็มาโน้มน้าวความคิดเราคนโน้นก็พยายามใส่ความคิดโน้นความคิดนี่มาคุณสังเกตอะเวลาคุณไปอยู่ภายใต้ครอบงำความคิดคนอื่นเวลาไปโดนโดนคนนั้นเป่ากระหม่อมมาพูดถึงบางทีคนที่เกิดก่อนเราด้วยนะคนที่ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เกิดก่อนเขาก็จะบอกว่าเนี่ยฉันอาบน้ำร้อนน้ำชามาก่อนนะซึ่งจริงๆแล้วบางคิดถ้าเราคิดไม่เที่ยงถ้าคนคิดไม่เที่ยงเขาก็จะให้ความคิดผิดๆกับเรามาและถ้าเราไม่พิจารณาทุกความคิดเราก็จะกลายเป็นเหยื่อแล้วเราจะใช้ชีวิตแบบนั้นเลยนี่เป็นเหตุผลนะที่พระพุทธเจ้าสอนสูตรอันหนึ่งที่มันเจ๋งสุดๆของโลกเป็นวิทยาศาสตร์มากๆก็ชื่อคือกฎกาลามสูตรนะครับที่มีบอกมาหลายอย่างอย่าเพิ่งเชื่อเพราะเป็นอาจารย์อย่าเพิ่งเชื่อเพราะหนังสืออย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าเขาเกิดก่อนอย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าคนนั้นพูดกันต่อมาแต่จงพิจารณาศึกษาค้นคว้าพิสูจน์เองก่อนเมื่อเห็นจริงถึงจะเชื่อเพราะอะไรเพราะความเชื่อมันจะกลายเป็นความคิดคุณและนี่คือสิ่งที่ผมจะสอนคุณนะคุณยังไม่ต้องเชื่อผมตั้งแต่แรกก็ได้นะครับแต่ผมจะบอกเลยว่าเอ่อเนื่องจากผมได้ค้นคว้าวิจัยแล้วก็แบบศึกษาเรื่องของการเป็นผู้นำความคิดคนในการที่จะเอ่อให้สิ่งที่มันเป็นสัจธรรมคือสิ่งที่ผมนำเสนอในสังคมไทยตั้งแต่สิบกว่าปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของหนังสือรูปแบบของหนังสือเสียงรูปแบบของคอร์สเนี่ยผมต้องการอยากที่จะช่วยยกระดับความคิดเพราะผมรู้เลยว่าถ้าผมเปลี่ยนความคิดคนได้ช่วยเปลี่ยนความคิดคนได้เนี่ยมันคือการใช้เวลาที่สั้นที่สุดในการที่จะยกระดับประเทศคนทั้งประเทศแล้วผลงานของที่ผมทำมาเนี่ยเป็นที่ประจักษ์อะพูดง่ายๆเกิดใครยังไม่รู้ดูคลิปนี้ยังไม่เคยรู้จักผมเลยก็ลูกศิษย์ของผมหรือคนที่ร่ำรวยขึ้นมาเพราะเนื้อหาที่ผมสอนเนี่ยเป็นหลักฐานด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับผมเขียนหนังสือมาเป็นหลายล้านเล่มนะครับแล้วก็คอร์สต่างๆหรือว่าหนังสือเสียงต่างๆเนี่ยได้ยกระดับคนความคิดคนมาเยอะมากนะครับและผมจะให้หลักคิดอันหนึ่งเนี่ยที่คุณสามารถที่จะไปเป็นแสงสว่างหรือเป็นผู้นำทางความคิดให้คนอื่นได้นั่นก็คือเปลี่ยนความคิดตัวเองก่อนนะครับและวิธีการที่จะเปลี่ยนคนรอบข้างเนี่ยคือการเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเปลี่ยนตัวเองคนเห็นคุณแล้วเขาอยากจะเป็นแบบคุณด้วยนั่นคือวิธีการเปลี่ยนเขาได้ที่เร็วที่สุดนะครับและผมอยากจะแนะนำสิ่งหนึ่งที่ให้ทุกคนก็คือว่าการเป็นผู้นำความคิดคนนะครับยุคนี้เป็นยุคของการสร้างแบรนด์ยุคเราทุกคนเป็นผู้นำความคิดคนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรเนี่ยคนเขามองเห็นเราในสื่อในโซเชียลเขาจะจำภาพว่าคุณเกี่ยวกับอะไรแล้วคุณทำได้อย่างที่คุณพูดหรือเปล่าคุณทำได้อย่างที่คุณสอนหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยนี่เป็นยุคของการที่เราพัฒนาความคิดของตัวเองนี่เป็นเหตุผลเนี่ยที่ผม ทำหนังสือขึ้นมานะครับแล้วก็ทำหนังสือเสียงขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องซีรีส์ของการเป็นผู้นำคนนะครับผมอยากจะแนะนำคอร์สหนึ่งถ้าใครซีเรียสกับเรื่องนี้ถ้าใครเป็นหนึ่งในสามประเภทนี้นะนั่นก็คือว่าเป็นหัวหน้าในองค์กรครับมีลูกน้องตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปเนี่ยคุณจะต้องคิดแล้วว่าฉันจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีกับเขาแล้วข้อสองคนประเภทที่สองที่จะได้ประโยชน์จากคอร์สนี้นะครับคอร์สชื่อว่าวิชาผู้นำวิชาทำเงินคนประเภทที่สองก็คือคนที่เป็นเจ้าของกิจการส่วนใหญ่เนี่ยยังไม่เคยเข้าใจคนมีลูกน้องนะครับตัวผมเองเนี่ยก็คือเป็น conductor มาตั้งแต่อายุสิบแปดนะครับเพราะฉะนั้นสามสิบกว่าปีผมเป็นผู้นำฝรั่งเป็นหัวหน้าฝรั่งตอนมาอยู่เมืองไทยผมก็มีลูกน้องเป็นคนไทยเป็นเจ้าของกิจการเองด้วยผมมีอยู่เจ็ดบริษัทนะครับแล้วก็คุมคนมานับจำนวนไม่ถ้วนนะฮะน่าจะหลักหมื่นเกินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเข้าใจเรื่องพวกนี้ดีแล้วคนที่ตามผมในระดับของการเป็นผู้นำความคิดคนนะครับแบบคนประเภทที่สามที่จะเรียนรู้ได้ดีจากคอร์สนี้ก็คือคนที่อยากจะเป็นผู้นำความคิดคนในวงกว้างในสังคมนะครับถึงแม้คุณอาจจะไม่มีองค์กรเองแต่คุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นมีเพจมีช่อง TikTok หรือว่ามี YouTube Channel คุณก็เป็นผู้นำความคิดคนสิ่งหนึ่งที่ผมอยู่ก็คือถ่ายทอดวิชาความเป็นผู้นำให้กับทุกคนที่อยากจะเรียนถึงได้ทำคอร์สในราคาที่เข้าถึงได้นะครับคอร์สนี้ราคาปกติ ห้าหมื่น บาทแต่ใครที่ดูคลิปนี้อยู่เนี่ยผมอยากให้ราคาพิเศษนะครับแล้วก็ให้โบนัสเป็นหนังสือเป็นหนังสือเสียงและเป็นมินิคอร์สให้อีกนะครับในมูลค่าที่รวมกันก็น่าจะเกินหมื่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณได้คอร์สในมูลค่าที่ หกหมื่น กว่าขึ้นแต่ในราคาวันนี้ให้ราคาพิเศษนะครับเพื่อที่จะให้ถึงกับทุกคนราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทคุณจะได้คอร์สที่มีแบบเนื้อหาอัดแน่นมากกว่า สิบห้า คลิปเป็นน่าจะเกินเกือบ สิบสอง ชั่วโมงครับแล้วก็มีมินิคอร์สแถมอีกเป็นหลักหมื่นแล้วก็หนังสือเล่มนี้นะครับหนังสือเล่มนี้มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทเป็นหนังสือชื่อว่าต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ภาคสามตอนชื่อว่านำอย่างไรได้ร้อยเท่าเป็นหนังสือสี่สีทั้งเล่มหนังสือเล่มนี้พิมพ์ออกมาเนี่ยเป็น limited edition คนแย่งกันซื้อเลยนะครับอันนี้จะให้เป็นโบนัสสำหรับคนที่ลงคอร์สนี้รวมทั้งหนังสือเสียงมูลค่า ห้าพันเก้าร้อย บาทและคอร์สมินิคอร์สนะครับคอร์สเล็กๆมูลค่าเป็นหลักหมื่นเพราะฉะนั้นใครลงคอร์สนี้เนี่ยผมอยากจะถ่ายทอดวิชานี้แล้วคุณสามารถไปสอนต่อได้ถ่ายทอดให้ลูกหลานได้ผ่อนได้จ่ายเป็นงวดได้แล้วก็มีการันตีถ้าเรียนไปแล้วไม่ชอบเรียนไปหนึ่งปีแล้วไม่ชอบเอาเงินคืนไปเลยนี่เป็นการันตีของผมไปใช้แล้วไม่เห็นได้ผลเลยเอาเงินคืนไปเลยแนะนำเลยครับใครสนใจให้เขียน ซี เอฟ หรือว่า inbox เข้าไปที่เพจ Facebook บัณฑิตอึ้งรังสีหรือไม่ก็ไปที่ ไลน์ แอดนะครับ แอทบัณฑิต แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที แนะนำเลยนะครับใครอยากจะมีนี่เป็นวิชาที่ top ที่สุดของผมแล้วและผมอยากจะถ่ายทอดเป็นมรดกของประเทศนี้สนใจรีบต่อเข้ามาเลยรับจำนวนจำกัดนะครับผมบัณฑิตอึ้งรังสีสวัสดีครับ